สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆนะครับ วันนี้มารีวิว TFR แต่งซิ่งหล่อๆนะครับ รถสายโชว์ครับผม นะฮะ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงท่อเล้าๆครับผม หุ้มคาร์บอนนะครับ ประตูซ้ายขวาหุ้มคาร์บอน ฝาท้ายหุ้มคาร์บอนนะครับ ฮะแบตย้ายไว้ข้างหลังนะครับ แม็กเวลครับผม นะฮะ สีสันสวยมากครับ ต้องมาดูตัวจริงครับคันนี้ หนีไม่ออกครับ คนซื้อใช้หนีไม่ออกแน่ ไฟหน้ากระจังหน้านี่เบิกใหม่ใส่เลยนะฮะ หม้อน้ำมีเนียมพัดลมไฟฟ้าครับผมโบ3000 ปาก44ครับ มีระบบน้ำมันครบนะครับนะเสียง นะ เล้าๆเลยครับคันนี้ ไม่ต้องไปเก็บเพิ่มทำเพิ่มนะครับ นะ เล้าๆกันไปเลยคันนี้ นะฮะ สวยนะฮะ สวยจริง แต่อยากเก็บไว้ใช้ฮะ แต่เมียบอกขายเถอะ นะฮะ สวยครับผม นะ ไม่มีไอนะครับ ครับสนใจติดต่อได้นะครับโอเคครับ